บทที่สิบสองชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจาสพังรัสังยีปิบิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตถีสตินายกาสเพเทวาเตสเพปฏิติตาเมหังมัตเเกเตมุนิสราศีเสปติติโเมหังพุทโธธรรมโมดวิโลจนี สังโฆปติโต,ตไมหังอุเรยสภคุณากราหะทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตชท,ท,กทากินโกนตันโยปิติภาคัตสมิงโมคัลลานโนจวามะเกาทากินสวเนไมหังอาสุงอานัธทรโรกัสโป,ปจมหานามโมอุพาสุงวามะโสตะเกกีสโตปิติภาคัตสมิงสุติโยวปะปังกรนิสินโนสิลิสัมปนโนโสภิโตมุนิปุงขโว ุมาลกัสโพเทโรมเหสีกิตวาตโกสูมหังวัฒนนิจังติทาสิพุนากรองปุณโนอังคุลิมาโลอุจะลีนันทศีวลีเทระปัจจะอิมีชาตะนราเตติลกามมะเสสาสีติมหาเถระชิชิตาชนะสาวกาเอเตสีติมหาเถระวิชิตัน Sitawanto chino rasa chalanta silate chena angka mangke su santita. Rata nang pura to asi takini mete su tegang tak chat kang pat asi kwami angka lunga lakang kan tamu la Ata na tiya aka se chatanang asi se sa pakara santita cina nana wara sang yuta satap pagara tapi ta san ta pahirat satu patwa ase yang jantu anan ta cik ate sa sawa satu pacare sina pacara macam hi rantang mahi hi sata maha purisa sa อิเทวะมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตูปัตถโบธัมมานุภาเวนะชิตูรสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปริตระจามิชินปจฉเรตบทที่13 ประหุสหัสสัมภิธิมิตรสาวุทันตังคีมีขลังอุทิศโคลาเสนมารังธานาทิธรรมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตจะสาบุนุเตจจะมังคลานิมาราติเรกมาพิจุดทิตสัมบารันเติงโครัมปนาราวกมะคามทักทยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตจะสาบุนุเตจจะมังคลานินาราคิริงขจวรัง อติมาตภูตังทาวาขิจกรรมัสนีวสสธานุนันตังมีอิทธังพุเสกวกุลินาจิตตวามุนินโธตันเตชะสาผุนุติเจมังกลานิอุกิกตะขัดกมติหัดสัตุสานุนันตังวันทาติโยชนะประทางคุลิมาและวันตังอิทธีพิสังขตมะโนจิตวามุนินโธตันเตชะสาพูนุตชะจมังกลานิกัตตวากัตทมุทารังอิวัคับพิณิยา จิตใยะทุกทวัตนังชจกายามาเทสันเตนโสมวิธินาชิตตวามุนินโตตันเตชสาภุนตเตจจามังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกะวทเกีตุงวาทาพิโรปตะมณังอติอันทภูตังปัญญาปฏีปจชริโตจิตตวามุนินโตตันเตชสาภุนตเชัจจมังคลานินันโทปะนันทพุชกังวิพุธังมหิตติงปุนเตนเถระพุชกนัตมาปยันโต อิทูปเทสวิทินาชิตตวามุนินโธตันเตชสาพุกัเตีชยมังคลานตุกขาหติทพุชคังนสุทันทหัตทางพมังวิสุติชุตมิธิปกาพิธานางยานาคเตนวิทินาชิตตวามุนินโธตันเตชสาพุกเตีชยมังคลานเอตาปิพุธตชยมังคลาอัคคทาถายโยวาจโนทินทินีสารเตมตันดี หิตตวานนีกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิขเมยยันอารสปัญโยมหาการุนิกโกนัทโหิตายสัพพปานินางปูรนตวาปารมีสภพพะปตโตสัมโพธิุตมังเอเตนะสัจวัชเชนะหงุเตเจะมังขลังทียันโตโพธิยามูลเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิโยหงหิชยสูทรยมังขลังอปราชิตปานลังเตสีสีปฏิปุกคเลอภิเสสภพกษ อภ to er ิสีเกสะพระพุทธานังอคักบัตโตปโมทติสุนักันตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสมุหุโตเตสุจิตรังพรกมาจาริสุปทักคินังกายะกัมมังวาจากัมมังปทักคินังปทักคินังมโนกัมมังปณิติเตปทักคินาปทักคินีนิัตตวะละลภันถัตเตปทักคินีพระวันตุสัพพะมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพะ สัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวันตุเตพระวันตุสัพะมังคังรังรักขันตุสะพเทวตาสัพพะธรมานุภาเวนะสัทธาสุตีพระวันตุเตพระวันตุสัพะมังคังรังรักขันตุสะพเทวตาสัพพะสังฆาโนภาเวนะสัทธาสุตีพระวันตุเต